สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูตุ้มจะทบทวนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่แยกเลยค่ะครูตุ้มมีหลักสังเกตง่ายๆให้เด็กๆสังเกตนะคะ จำนวนที่หลักหน่วยเป็น 0 2 4 6 8 เป็นจำนวนคู่ เช่น 12 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 12 เป็นจำนวนคู่ 14 4 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 14 เป็นจำนวนคู่ 16 6 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 16 เป็นจำนวนคู่ 18 8 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 18 เป็นจำนวนคู่ จำนวนที่หลักหน่วยเป็น 1 3 5 7 9 เป็นจำนวนคี่ เช่น 13 3 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 13 เป็นจำนวนคี่ 15 5 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 15 เป็นจำนวนคี่ 17 7 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 17 เป็นจำนวนคี่ 19 9 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 19 เป็นจำนวนคี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตที่หลักหน่วยค่ะ ต่อไป ครูตุ้มให้นับภาพและเขียนจำนวนนะคะ แล้วตอบว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ข้อ 1 เป็นภาพสับปะรดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันนับนะคะ ว่ามีสับปะรดกี่ผลและเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ มานับพร้อมกันเลยค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 มีสับปะรด 18 ผล สังเกตนะคะว่า 8 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 18 เป็นจำนวนคู่ จำนวนสับปะรดเป็นจำนวนคู่ ข้อที่ 2 นับมะม่วงกันค่ะครูตุ้มมีภาพมะม่วงมาให้นะคะ เริ่มค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23 มีมะม่วง 23 ผล สังเกต 3 3 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 23 เป็นจำนวนคี่ จำนวนมะม่วงเป็นจำนวนคี่ ต่อไป ครูตุ้มมีจำนวนมาให้เด็กๆวงกลมจำนวนคู่นะคะ ให้เวลา 3 วินาทีค่ะ หมดเวลา มาดูคำตอบของเด็กๆนะคะว่าจะตรงกับของคุณครูไหม 12 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 12 เป็นจำนวนคู่ 190 0 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 190 เป็นจำนวนคู่ 862 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 862 เป็นจำนวนคู่ 712 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 712 เป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไปครูตุ้มให้วงกลมจำนวนคี่ค่ะ 3 วินาทีเช่นกัน ลงมือค่ะ หมดเวลา มาดูจำนวนคี่กันนะคะ 71 1 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 71 เป็นจำนวนคี่ 45 5 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 45 เป็นจำนวนคี่ 303 3 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 303 เป็นจำนวนคี่ 263 3 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 263 เป็นจำนวนคี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้ครูตุ้มมีวงกลมมาให้นะคะ ในวงกลมมีทั้งจำนวนคู่และจำนวนคี่ ครูตุ้มให้เด็กๆนำตัวเลขในวงกลมไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ครูตุ้มให้เวลา 5 วินาทีค่ะ หมดเวลา มาดูนะคะคำตอบเด็กๆกับคำตอบของครูตุ้มจะตรงกันไหม จำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุดคือ 856 ต่อไป จำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุดคือ 749 จำนวนคู่ที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 12 จำนวนคี่ที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 47 เป็นไงคะ ถูกต้องหมดทุกข้อไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้ครูตุ้มมีภาพนะคะ ในภาพนี้มีทั้งจำนวนคู่และจำนวนคี่ แต่ครูตุ้มให้เด็กๆกากบาทจำนวนคู่นะคะครูตุ้มให้เวลาเด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำตอบของเด็กๆถูกต้องไหม ลงมือค่ะ หมดเวลา มาดูนะคะว่าคำตอบที่ได้เป็นอย่างไรบ้าง ให้กากบาทจำนวนคู่ 644 4 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 644 เป็นจำนวนคู่ค่ะ 550 0 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 550 เป็นจำนวนคู่ 322 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 322 เป็นจำนวนคู่ 414 4 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 414 เป็นจำนวนคู่ 402 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 402 เป็นจำนวนคู่ 312 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 312 เป็นจำนวนคู่ 414 4 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 414 เป็นจำนวนคู่ 342 2 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น 342 เป็นจำนวนคู่ นะคะ ที่กากบาทนี้เป็นจำนวนคู่หมดเลย นอกนั้นเป็นจำนวนคี่ค่ะ ชวนคิด ครูตุ้มมีจำนวนมาให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนคู่จำนวนไหนเป็นจำนวนคี่นะคะ มีเวลาให้นักเรียน 5 วินาทีค่ะ ลองคิดดูนะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลา มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ จำนวน 100 ถึง 250 มีจำนวนคี่จำนวนอะไรบ้าง เด็กๆคิดตามนะคะ 100 ถึง 250 มีจำนวนคี่ดังนี้ 101 103 105 107 109 111 113 115 117 และจุดจุดจุดแสดงว่ายังมีอีกนะคะครูตุ้มให้เด็กๆไปคิดต่อค่ะว่ายังมีจำนวนคี่อะไรอีกบ้าง มาดูข้อที่ 2 จำนวน 700 ถึง 900 มีจำนวนคู่จำนวนอะไรบ้าง 3 วินาทีค่ะ หมดเวลา มาดูสิคะว่า จำนวน 700 ถึง 900 มีจำนวนคู่อะไรนะ 700 702 704 706 708 710 712 714 716 จุดจุดจุดยังมีเพิ่มอีกนะคะ ยังมีอีกหลายจำนวน เด็กๆไปคิดต่อนะคะว่ายังมีอะไรอีกบ้างนะ ฝึกคิดเรื่อยๆนะคะ หมั่นทบทวนความรู้นะคะ ครูตุ้มเชื่อว่าวันนี้เด็กๆได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเลย ดังนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 24 ถึงหน้า 26 ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ